นักลงทุนหลายคนสนใจลงทุนในตราสารหนี้เพราะได้รับผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ยที่มีความแน่นอนและที่สำคัญสูงกว่าการฝากเงินในธนาคารถูกไหมแต่คลิปนี้ครับจารย์โจจะมีวิธีการลงทุนตราสารหนี้ในตลาดรองครับที่เราไม่จำเป็นต้องไปจองซื้อนะครับแถมเริ่มต้นลงทุนแค่ หนึ่งพัน บาทครับไม่จำเป็นต้องถือจนครบกำหนดและยังอาจได้ผลตอบแทนเพิ่มเติมในรูปของ Capital Gain หรือผลต่างราคานอกจากดอกเบี้ยที่เราจะได้รับอีกด้วยห้ามพลาดครับ หลายคนอาจคุ้นเคยกับการลงทุนในตราสารหนี้กันอยู่แล้วถูกไหมครับก็คือเราเป็นฝ่ายให้กู้ถูกไหมดังนั้นเมื่อเราให้กู้เราก็จะได้รับดอกเบี้ยตามระยะเวลาของตราสารที่กำหนดว่ากี่ปีและกี่เปอร์เซ็นต์ตามหน้าตั๋วถูกไหมเมื่อถือจนครบกำหนดก็ได้เงินต้นทั้งหมดคืนมาด้วยนั่นเองเนาะซึ่งถ้ารัฐบาลเป็นผู้กู้นะครับเราก็จะเรียกว่ารัฐบาลออกพันธบัตรหรือบอนด์นั่นเองเนาะแต่ถ้า corporate หรือบริษัทเป็นคนกู้ไอตัวตราสารนั้นเราก็จะเรียกว่าเขาออก corporate debenture หรือว่าเขาออกหุ้นกู้นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าอัตราดอกเบี้ยที่กำหนดไว้บนหน้าตั๋วเนาะก็จะขึ้นอยู่กับสองอย่างเป็นสำคัญครับปัจจัยแรกคือระยะเวลาถือครองแน่นอนครับตราสารยิ่งยาวคือเขายืมเรานานอะดอกเบี้ยก็ต้องไงสูงกว่าถูกไหมเพราะเราต้องเอาเงินไปให้เขากู้เป็นระยะเวลาที่ยาวกว่าคือเงินไปจมนานกว่า กว่าจะได้เงินต้นทั้งหมดคืนกลับมาที่เราเพราะฉะนั้นความเสี่ยงเป็นไงครับก็ต้องสูงกว่าเป็นธรรมดาเนาะกับข้อสองครับความน่าเชื่อถือของผู้ออกตราสารแน่นอนยิ่งน่าเชื่อถือสูงเขาก็ไม่จำเป็นต้องเอาดอกเบี้ยที่สูงมากมาให้เราซื้อแต่ถ้าเกิดความน่าเชื่อถือเขาน้อยเขาก็ต้องล่อเราด้วยดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับเป็นแรงจูงใจให้เราเข้าไปซื้อนั่นเองเนาะซึ่งหลายคนเข้าใจว่าเราสามารถซื้อตราสารหนี้ได้เฉพาะณวันเสนอขายหรือซื้อในตลาดแรกที่เราเรียกว่า primary market เท่านั้นโดยจะเป็นลักษณะเหมือนกับจองซื้อถือรับดอกเบี้ยรับเงินต้นคืนเมื่อครบกำหนดซึ่งแบบนี้ถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะตัดความเสี่ยงเรื่องราคาที่ผันผวนออกไปได้หมดเลยเพราะเราเป็นไงถือจนครบสัญญาถูกปะเราก็ได้ดอกเบี้ยในทุกๆงวดแบบนี้และครบสัญญาได้ดอกเบี้ยงวดสุดท้ายพร้อมกับเงินต้นคืนมาแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราสามารถซื้อขายตราสารหนี้ในตลาดรองหรือ secondary market ได้อีกด้วยเนาะ โดยจุดประสงค์ของตลาดรองอ่ะก็คือมันเป็นการเหมือนเพิ่มสภาพคล่องหรือ liquidity ให้กับตลาดนั่นเอง เหมือนเรานึกภาพการซื้อขายในตลาดหุ้นอ่ะถูกไหมมีการ ไอ พี โอ ในตอนแรกแล้วเราก็มาขายต่อๆกันในตลาดหุ้นซื้อขายได้ง่ายคล่องผ่านระบบนั่นเองทีนี้เรามาดูข้อดีของการซื้อขายในตลาดรองกันบ้างนะครับอาจารย์โจ list มาเป็นข้อดีแบบนี้แล้วกันง่ายๆเนาะข้อหนึ่งคือไม่ต้องจองซื้อ ไม่ต้องรอนะครับ ข้อ สอง ถ้าเราขายก็รอรับเงินเข้าบัญชีได้ทันที ไม่ต้องรอทีบวกหนึ่งอีกแล้ว ได้เงินก้อนคืนเผื่อเราจะเอาเงินไปลงทุนอย่างอื่น มีโอกาสตรงอื่นได้นะครับ ดังนั้นเพื่อเห็นภาพครับ เรามาดูสิ่งที่จะได้รับถ้าซื้อในตลาดแรก เราจะได้คูปองหรือดอกเบี้ยเป็นประจำทุกปีหรือทุก หก เดือน และเมื่อครบกำหนดเป็นไงครับ เราก็จะได้รับดอกเบี้ยและเงินต้นคืนมาทั้งก้อนเลย ดังนั้นผลตอบแทนเราก็ดูที่อัตราดอกเบี้ยที่กำหนดไว้บนหน้าตั๋วได้เลย เช่น พันธบัตรอันนี้กำหนดไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ เป็นผลตอบแทน แต่ถ้าเราซื้อขายในตลาดรองหรือ secondary market ครับ นึกถึงราคาหุ้นอ่ะ มันเป็นไง มีการขึ้นลงได้ตลอด ดังนั้นเราอาจซื้อที่ราคาเป็นไงครับ ถูกกว่าที่ระบุบนหน้าตั๋ว หรือแพงกว่าที่ระบุบนหน้าตั๋วก็ได้นะ ดังนั้นเห็นโอกาสไหมครับ เราก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเพิ่มเติมอีกสิ่งหนึ่ง ถ้าเราสามารถซื้อถูกและก็ไปขายแพง นั่นก็คือส่วนต่างของราคาหรือที่เราเรียกว่า capital gain นั่นเองเนาะ ก็คือเหมือนซื้อหุ้นอะซื้อถูกไปขายแพงนะครับ ทีนี้คำถามต่อมานะครับ อะไรทำให้ราคาของตราสารหนี้มันขึ้นหรือมันลงกันนะนะครับ ก็เมื่อกี้บอกว่าเราซื้อขายในตลาดรองราคามันก็ขึ้นขึ้นลงลงได้ผันผวนได้เนาะ ในคลิปนี้ครับจารย์โจขอใช้อธิบายง่ายๆเนาะ ใช้เพียง relationship หรือความสัมพันธ์ของ interest rate กับดอกเบี้ยกับ price หรือราคานั่นเอง ดอกเบี้ยกับราคานะครับ ให้มองง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าดอกเบี้ยปรับตัวสูงขึ้น เราถือตราสารหนี้อยู่ถูกไหมดอกเบี้ยเราเป็นไง fix อยู่กับที่ ดังนั้นสิ่งที่เรามีมันน่าสนใจไหม ไม่ถูกไหมเพราะถ้าเกิดเราไปซื้อตราสารที่ออกใหม่ในตลาด ตลาดดอกเบี้ยมันสูงขึ้นอ่ะเขาก็จะต้องให้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นตามสภาวะของตลาดหรือดอกเบี้ยนโยบายในขณะนั้นๆ ดังนั้นเป็นไง เมื่อไม่น่าสนใจเนี่ย สิ่งที่เราถืออยู่ไม่น่าสนใจ เราอยากจะขายเราก็ต้องลดราคา ราคาก็จะตกลง ถูกไหมครับ ในทางกลับกันเลยครับ ถ้าตราสารหนี้ที่เราถืออยู่จ่ายดอกเบี้ย fix ถูกไหมผมสมมุติว่าเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วกัน แต่ตอนนี้ดอกเบี้ยในตลาดผมว่ามันลดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในเกรดเดียวกันเนาะ ของที่เราถืออยู่เป็นไงครับ น่าสนใจมาก เพราะมาซื้อที่เราดิ คุณได้ผลตอบแทนที่ fix เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์นะ เพราะฉะนั้นเป็นไง น่าสนใจราคาของก็จะสูงขึ้นนั่นเอง ราคาพันธบัตร ราคาตราสารหนี้ ราคาหุ้นกู้ของเราก็จะสูงขึ้นครับ ดังนั้นหากเราซื้อตราสารหนี้ในตลาดรอง สิ่งที่เราจะดูว่าเราจะได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ หากถือครบกำหนด เพราะอย่าลืมว่าเราซื้อราคาที่ไม่เท่ากับหน้าตั๋วถูกปะ มันคือสิ่งที่เรียกว่า yield to maturity นั่นเองครับ เริ่มเห็นข้อดีของการซื้อขายตราสารหนี้ในตลาดรองแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามต่อมาครับ เราจะเข้าไปซื้อขายได้ยังไงนะครับ หลายคนไม่ได้คุ้นนะครับ ไม่ได้คุ้นเคยกับลักษณะแบบนี้ เหมือนการซื้อหุ้นใน ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในเซ็ตแบบนั้นนะครับ คลิปนี้ครับจารย์โจมีวิธีที่ง่ายปลอดภัย แล้วก็แน่นอนต้องเชื่อถือได้นะครับ ซื้อขายได้ทางออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันทำการครับ และที่สำคัญชอบมากครับ เริ่มต้นแค่ พัน บาทนะครับ จากธนาคารกรุงไทยนั่นเองมาฝากกันเนาะ ซึ่งเราจะซื้อขายตัวหุ้นกู้หรือพันธบัตรในตลาดรองเนี่ยผ่านบริการ Money Connect บนแอปกรุงไทย Next นั่นเองเนาะ อย่าลืมสิอยู่กับผมอะไรอะไรก็ต้องง่ายนะครับ นอกจากความน่าเชื่อถือแล้วแอปพลิเคชันที่แนะนำก็ควรใช้งานง่ายสะดวกด้วยเนาะเพื่อพิสูจกันเนาะมาลองเล่นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ สมมุติถ้าเราอยากจะซื้อนะครับ ก็ให้เราเข้าใช้งานตัว Money Connect ผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทย Next ได้เลยครับ หลังจากนั้นให้เราเลือกตัวบริการครับ เลือกเมนู Money Connect ครับ หลังจากนั้นเลือกดูตราสารหนี้ที่ให้มีให้เราซื้อขายอ่ะ โดยให้เลือกที่เมนูตลาดรองครับ แล้วก็เลือกหลักทรัพย์ที่เราต้องการซื้อครับ คลิกปุ่มซื้ออย่าลืมนะครับ ศึกษาข้อมูลหุ้นกู้แต่ละตัวให้ดีก่อนนะครับ จาก fact sheet ที่เราเห็นตรงนี้ถูกไหมกดเข้าไปอ่าน อ่านเยอะๆครับ อ่านเยอะๆ ไม่ใช่แค่ฟังมา แล้วก็ไปซื้อเลยนะครับ ลงทุนเราลงด้วยหูไหมไม่ถูกไหมเราไม่ได้เชื่อ เพราะเขาบอกให้เราลงทุน แต่เราต้องอ่านและศึกษาให้ดีเพื่อใช้หัวไม่ใช้หูนะครับ ใช้หัวในการคิดในการไตร่ตรอง อย่าลืมว่าในการลงทุนแต่ละแบบเหมาะกับแต่ละคนไม่เหมือนกัน เลือกให้มันถูกจริตคำว่าจริตคือความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับ เหมาะสมกับเราหรือไม่ ต้องโน้ตเอาไว้ว่าถ้าเกิดเราไปซื้อตราสารหนี้นะครับในตลาดแรกหรือ primary market อะเราจะได้อะไร ได้ตัวใบถูกไหมอืมได้ใบมาที่บ้านอะเก็บไว้เลยว่าเราซื้อตราสารหนี้จากบริษัทอะไรถูกไหมอ่านไปนะครับ โดยเขาจะให้ดอกเบี้ยเรากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นระยะเวลากี่ปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มีรายละเอียดของเขาอะนะครับ ก็เก็บใบนี้ไว้อะแต่ถ้าไปซื้อในตลาดรองผ่านแอปพลิเคชันแบบนี้นะครับ จะเป็น scriptless หมดเลยนะครับคำว่า scriptless คืออะไร ไม่มีใบให้เรานะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่มีใบแล้วแบบไม่มีอะไรเป็นหลักฐานไม่ใช่นะครับ หลักทรัพย์ที่ลงทุนจะถูกนำไปฝากกับบัญชีหลักทรัพย์ของธนาคารกรุงไทยนะครับ ดังนั้นอ่าเราอ่านเรียบร้อยแล้วนะ เมื่อกี้อ่านดีๆแล้วนะ ถ้าเราต้องการซื้อกดตรวจสอบข้อมูลครับ แล้วก็กดยืนยันการซื้อเนาะ ใส่ โอ ที พี นะครับ ได้ โอ ที พี มากดใส่เลยครับ แล้วก็กดยืนยันครับ เมื่อเรียบร้อยนะครับก็จะขึ้นข้อความยืนยันแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้ผม ขออนุญาตให้ guideline ในการเลือกตราสารหนี้เป็น สอง ข้อแบบนี้แล้วกันเนาะ คนจะชอบถามบ่อยๆอ่ะ ข้อแรกนะครับ ว่าเราจะซื้ออายุตราสารหนี้แบบสั้นกลางหรือยาวอะไรแบบนี้ดีนะครับ ต้องตอบว่าไม่เหมือนกันครับ อยู่ที่จุดประสงค์การลงทุนของคุณครับอ่ะผมแบ่งมาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าจุดประสงค์การลงทุนของคุณคือแค่หาแหล่งพักเงินนะครับที่ปลอดภัยนะครับ หาแหล่งพักเงินขีดเส้นใต้เพราะพักเงินนะครับที่ปลอดภัย เราก็ซื้อพันธบัตรระยะสั้น ซื้อตราสารหนี้ระยะสั้น ซื้อหุ้นกู้ระยะสั้นครับ ผลตอบแทนจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุ เก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ยังมากกว่าฝากธนาคารอยู่ดีถูกไหมครับ แต่ถ้าคนที่เน้นสะสมเพื่อความมั่งคั่งอะนะครับ หรือต้องการสะสมให้ลูกหลานนะครับ รับ passive income ไปยาวๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือระยะกลางหรือระยะยาว ยาวนานแค่ไหนก็ขึ้นกับจุดประสงค์ของคุณเหมือนเดิมอะนะครับ ผลตอบแทนที่คุณจะได้ก็อยู่แถวๆ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ อาจารย์โจจะเอา rate ของ investment grade นะครับ หรือเกรดของพันธบัตรหรือตราสารหนี้หรือหุ้นกู้ที่เหมาะกับการลงทุน ไม่ใช่แบบ junk ไม่ใช่แบบขยะที่ความเสี่ยงสูงเกินไป เพราะฉะนั้นตัว rate อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็อีกข้อครับที่เราต้องพิจารณาครับไอ้นี้สำคัญมากๆ เพราะเราอยู่ในฐานะผู้ให้กู้ถูกไหมเออ เพราะฉะนั้นเราต้องไปพิจารณาผู้กู้หรือผู้ออกตราสารหรือ issuer เอามาขายให้เรา ถูกไหมว่าผู้กู้เนี่ยเขาน่าเชื่อถือไหมพูดง่ายๆคือเราจะได้รับเงินคืนอย่างแน่นอนใช่ไหมนะครับไม่ใช่ถูกชักดาบภายหลังแบบนี้เราก็ต้องดูความน่าเชื่อถือของเขานะครับซึ่งในโลกการลงทุนแบบนี้มันมีบริษัทที่ทำ credit rating ให้ rating เขาอยู่แล้ว rate ให้เรียบร้อยแล้วว่าบริษัทนี้ได้ rate แบบไหนน่าเชื่อถือสูงน่าเชื่อถือกลางน่าเชื่อถือน้อยนะครับความเสี่ยงมากน้อยต่างกันและแน่นอนครับถ้าเกิดเรา ให้กู้กับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือสูงๆไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือบริษัทยักษ์ใหญ่แบบนี้นะครับอัตราผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยที่เขาเสนอให้เราต้องต่ำกว่าบริษัทที่มีความเสี่ยงสูงกว่าแน่นอนถูกไหมเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเพราะบริษัทเนี้ยบริษัทเล็กกว่าความเสี่ยงสูงกว่าถ้าเขาให้ผลตอบแทนเท่ากันขายออกไหมไม่ถูกไหมเขาก็ต้องเสนอผลตอบแทนที่สูงกว่าเพื่อ attractive หรือดึงดูดมากกว่านั่นเองเนาะอันนี้สมมุติถ้าผมอยากขายแล้วนะก็ให้เลือกที่ตลาดรองครับก็เลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการขายเนาะกดขายครับจะมีให้กรอกจำนวนหน่วยที่ต้องการขายก็กรอกเข้าไปครับเลือกบัญชีที่รับเงินครับตรวจสอบข้อมูลดีๆก่อนนะครับว่าตัวเลขเราถูกต้องกดยืนยันครับกรอก โอ ที พี ที่ได้รับมานะครับแล้วก็กดยืนยันครับเรียบร้อยครับก็รอรับเงินเข้าบัญชีได้ทันทีไม่ต้องรอทีบวกหนึ่งอีกแล้วทีนี้ถ้าเราอยากดูว่าเราทำรายการอะไรไปบ้างนะครับก็ให้เลือกเมนูประวัติการทำรายการครับเลือกตลาดรองเลือกรายการหลักทรัพย์ได้เลยครับหรือถ้าเราอยากเช็คเนาะว่าในพอร์ตของเราตอนนี้มันมีหุ้นกู้พันธบัตรหรือตราสารหนี้อะไรหลงเหลืออยู่บ้างนะครับก็ง่ายๆครับเลือกหลักทรัพย์ของฉันนะครับกดเข้าไปในหลักทรัพย์ที่เราต้องการดูรายละเอียดได้เลยนะครับหรือถ้าใครอยากดูรายการหักภาษีหน้าที่จ่ายก็สามารถทำได้ในแอปพลิเคชันอีกด้วยนะครับฟังมาถึงตรงนี้หากใครเริ่มเห็นโอกาสและเริ่มสนใจลงทุนในหุ้นกู้ในตลาดรองลักษณะแบบนี้นะครับก็เข้าไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมแปะลิงก์เอาไว้ใน description ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าชอบคลิปเหล่านี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้จารย์โจด้วยนะครับ และถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ครับจารย์โจรบกวนแชร์ไปให้กับเพื่อนๆ แล้วก็คนที่คุณรักกันด้วย แต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเกี่ยวกับความรู้เศรษฐกิจการเงินการลงทุนอธิบายเข้าใจง่ายๆแบบนี้ในทุกวันพุธครับ ฝากกดติดตาม subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ